สวัสดีครับ มากินข้าวนำกันเลยครับ มื้อนี้ได้ต้มแซ่บต้มแซ่บพี่น้อง ต้มแซ่บฮ้อนๆกับ ข้าวสวยสุรินทร์เนาะ เบิ่งกำลังฮ้อนๆเลย หอมคักขนาด ได้ต้มแซ่บจากตลาดเจ้าเดิมเจ้าเก่า ข้าวหอมครับ ข้าวสุรินทร์บ้านเฮาบ่หุงกินเอง เบิ่งสั่งทั้งเนื้อทั้งปอดทั้งหัวใจ ลองปอดก่อนเลย แซ่บคือเก่าร้านนี้จั่งใดก็แซ่บ ได้ผักกาดมาแกล้มพร้อม โอ้ยฮ้อน บักเขือว่า ส่วนน้ำมัน โอ้ย ลวงคอ สุดยอดดีๆ ไปลองมึงเด้อ ไผบ่เชื่อ แซ่บ ต้มแซ่บหมู กินกับข้าวฮ้อนๆ เข้าท่ายังครับเนี่ย บรรยากาศก็ส่งฝนสิตกก็บ่ตก ฮ้อนเอาครับพี่น้อง คิดหยังบ่ออก เข้าตลาดเลย ต้มแซ่บง่ายสุด บ่ผิดหวังอีหลีร้านนี้ เฮ็ดงานมาเมื่อยๆ ซดน้ำแกงฮ้อนๆนี่ โอ้ เข้าท่า ส่ำนี้ก็นอนพักผ่อนพี่น้อง สู้งานต่อมื้ออื่น ปอดเด้ คำใหญ่ๆ ถึงเครื่องอยู่เลย ทั้งข่าตะไคร้ นี่ก็ผักกรอบๆ โอ้โห สุดยอด เนื้ออ่อน เนื้ออ่อน แจ๋ว มะเขือ มะเขือกรอบๆ ลองหัวใจเบิ่ง ราคาหั่นตอนใหญ่ครับ คำเดียวเลย รุ่นนี้บ่ต้องแบ่ง เบิ่ง บ่ขาดอีก ข้าวเจ้านี่ก็เอามาจากบ้านนะครับ หอมครับ ข้าวหอมสุรินทร์ ของจริง กินเบิดบ่ ซื้อมา 60 บาทเลย ได้อย่างหลายเลยครับ แบบ น่าจะพอครึ่งอยู่ สดร้อนๆ นี่มีแฮงครับ คันได้เป็นกับแกล้มนี่ สั้นดีเลยนะ กำลังพอดีเลย สมๆ นะ ใช่ไหม ผักกาดนี่ก็ซื้อมาจากตลาด หวานเลยดิ ผมเป็นคนมักไง ผักกาดเนี่ย โอ้ย ปอด ตอนใหญ่ครับ โอ้ยพ่อค้าเฮ็ดตอนใหญ่ครับ เข้าท่าเลยครับร้านเนี่ย มันสิเป็นเลือกเป็นตอนไหมครับแล้วแต่เราว่าสิเอาหยัง มักอันใดก็เลือกอันนั้นเลยครับ หลังๆนี่ผมสิเน้นปอด คนมัก มันกินง่ายครับ เพราะว่าสิสั่งเป็นลวกจิ้มก็ได้เลยครับแต่ว่า แล้วแต่เรา แต่ผมมักซดน้ำผมก็เลยมักเลือกต้มแซ่บ เดี๋ยวเทื่อหน้าสิลองแบบลวกจิ้มมาเบิ่ง จิ้มเราสิเด็ดบ่ลวกจิ้มผมบ่เคยลอง แต่ว่าต้มแซ่บนี่ซื้อประจำเลย คันได้แวะ60 บาทนี่ส่ำคันคนกินหลายๆคือผมนี่อิ่มพอดีไหมเนาะ ผู้กินน้อยๆก็สองคนพอดี แต่บ่เป็นกับแกล้มแฮงเมนูนี้ โอ้ย ฮ้อนเอาครับ โอ้ยเหงื่อแตกแล้ว ทางบ้านเจ้าฝนตกบ่เนาะ อยู่กรุงเทพตกแต่ยามเลิกงานครับ เพราะให้โอ้รำคาญครับ ยามเลิกงานนี่ตกดีครับ ยังบ่เบิดอยู่กินจั่งบ่หลาย ผักกาดแบบกรอบครับ คำสุดท้ายครับใหญ่ๆ เข้าเบิดพอดี อย่าลืมเข้ามารับชมคลิปกันหลายๆเด้อครับฝากให้กำลังใจ มีแฮงมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆเด้อครับครับ ส่ำนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ต้มแซ่บครับขอบคุณครับ